ทุกคนคะ ถ้าจะถามว่าคุณอยากเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นที่รักของผู้คนรอบตัวไหม คำตอบก็คงเป็นคำว่าใช่ใช่ไหมคะ และวันนี้ครูเก๋จะพาคุณมาเจาะลึกถึงเคล็ดลับอีกข้อหนึ่งของคนที่มีเสน่ห์ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญไม่แพ้ความสามารถในการสื่อสารหรือการพูดจาเลยค่ะ นั่นก็คือในเรื่องของการวางตัว คนมีเสน่ห์เขาวางตัวกันยังไง เราจะมาไขรหัสลับกันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องครูเก๋สเตชั่น คุณเคยหรือเปล่าคะ ที่เคยเจอคนประเภทนี้ คนบางคนที่เขาไม่ได้พูดอะไรมากนัก แต่คุณแค่มองไปเห็นท่าทาง บุคลิก การยืน การนั่ง หรือการเคลื่อนไหวของเขา คุณก็รู้สึกได้ถึงออร่าบางอย่างที่น่าดึงดูดใจ บางครั้งมันคือความสง่างาม คือความมั่นใจ คือความสบายๆที่คุณเองก็สัมผัสได้ สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ ที่เราเรียกว่าการวางตัว ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของภาษากายที่ส่งสารออกมา และแน่นอนว่ามันดังกว่าคำพูดนับร้อยนับพัน การวางตัวที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องของมารยาท แต่มันคือการสะท้อนถึงโลกภายในของคนคนนั้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นใจ ความเคารพผู้อื่น หรือแม้แต่ความสุขที่เขามีค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าการวางตัวที่ดีเป็นเรื่องที่ต้องมีมาตั้งแต่เกิด เป็นเรื่องที่จะต้องฝึกฝนอย่างหนัก จนบางคนทำแล้วก็จะดูเหมือนประดิษฐ์ ดูเหมือนเสแสร้ง แต่คุณรู้หรือเปล่าคะ การวางตัวของคนที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง เขามักจะทำได้อย่างเป็นธรรมชาติ เพราะว่ามันเป็นผลที่มาจากความรู้สึก มันมาจากการที่เขารู้จักตัวเองมากพอ และเขาก็เคารพในตัวของตัวเองค่ะ วันนี้ครูเก๋จะพาทุกคนมาไขรหัสลับของคนมีเสน่ห์ว่าเขาวางตัวกันยังไง เราจะมาเจาะลึกถึงหลักการและวิธีการที่คนมีเสน่ห์เขาใช้ และเขาแสดงออกผ่านทางท่าทาง การเคลื่อนไหว และการปฏิสัมพันธ์ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณเองก็สามารถเรียนรู้และนำไปปรับใช้ได้ทันที เพื่อที่คุณจะเพิ่มเสน่ห์ ดึงดูดพลังต่างๆในตัวคุณ ทำให้คุณเป็นที่รักของผู้คน และหลังจากนี้คุณจะวางตัวได้อย่างถูกต้องเหมาะสม คุณจะมีมุมมองที่แตกต่าง และคุณก็จะค้นพบกุญแจที่สำคัญสู่การมีเสน่ห์อย่างแท้จริงค่ะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกถึงรายละเอียดของท่าทาง เราต้องเข้าใจแก่นแท้ของการวางตัวของคนที่เขามีเสน่ห์ก่อนนะคะ ว่ามันไม่ใช่แค่การแสดงออกท่าทางให้ดูดี ไม่ใช่แค่การฝึกฝนตามคู่มือ แต่มันคือรากฐานสำคัญของการวางตัวที่ดี นั่นก็คือชุดของความคิด หรือการมี mindset ที่ดีอยู่เบื้องหลังค่ะ การวางตัวของคนมีเสน่ห์จะสะท้อนถึงสิ่งเหล่านี้ ข้อที่ 1 ความเคารพในตัวเอง คนที่มีเสน่ห์เขารักและเขาเคารพในตัวเขาเอง เมื่อคุณเคารพตัวเองมากพอ คุณจะยืนตัวตรง คุณจะเดินอย่างมั่นใจ คุณจะไม่ห่อไหล่ คุณจะไม่ก้มหน้า คุณจะวางตัวของคุณเพื่อสื่อสารว่า ฉันมีคุณค่าในแบบของฉัน โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลยค่ะ ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญ ก็เมื่อคุณเคารพตัวเอง คนอื่นเขาจะสัมผัสได้ และเขาจะเคารพตัวคุณกลับเช่นเดียวกัน ข้อที่ 2 ความเคารพผู้อื่น การวางตัวที่ดีสะท้อนถึงการให้เกียรติและการเคารพผู้อื่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสบตา การพยักหน้าตอบรับ และการไม่ก้มหน้าก้มตาเล่นโทรศัพท์ ขณะที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องสำคัญ หรือแม้กระทั่งการให้พื้นที่ส่วนตัวแก่ผู้อื่นค่ะ ทำไมเรื่องนี้สำคัญน่ะเหรอคะ เพราะว่าการให้เกียรติผู้อื่น มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี ทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้คุณ ข้อที่ 3 ความมั่นใจและความสงบใจ คนมีเสน่ห์เขามักจะแสดงออกถึงความมั่นใจ และเขาก็มีความสงบนิ่งอยู่ภายในตัว พวกเขาไม่จำเป็นต้องเสียงดัง ไม่จำเป็นต้องโอ้อวด ไม่ต้องโวยวาย แต่ว่าท่าทางของพวกเขาจะสื่อถึงความมั่นคงภายใน ความไม่กระวนกระวายใจ ความไม่ประหม่าค่ะ ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญน่ะล่ะคะ เพราะว่าความมั่นใจมันเป็นพลังที่น่าดึงดูด และมันเป็นความสงบที่ช่วยให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยและสบายใจค่ะ ข้อที่ 4 การเป็นตัวของตัวเอง การวางตัวของคนมีเสน่ห์นั้นมันดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ มันไม่ได้ดูประดิษฐ์หรือไม่ได้ดูพยายามมากจนเกินไป เพราะเขาแสดงออกมาจากการเป็นตัวตนที่แท้จริง พวกเขาไม่ได้พยายามที่จะเป็นใครคนอื่น ความเป็นธรรมชาติทำให้คนเรารู้สึกและเข้าถึงได้ และเขาก็จะเชื่อใจคุณค่ะ ข้อที่ 5 ความใส่ใจในปัจจุบัน คนมีเสน่ห์มักจะอยู่กับปัจจุบัน พวกเขาจะจดจ่ออยู่กับคนตรงหน้าหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่วอกแวกหรือไม่ใจลอย ทำให้เกิดการปฏิสัมพันธ์ที่มีความหมายมากขึ้น และเมื่อคุณอยู่กับปัจจุบัน คนอื่นเขาก็จะให้ความสำคัญกับคุณมากขึ้น และเขาก็จะรู้ว่าคุณเองก็ให้ความสำคัญกับเขาเช่นเดียวกัน ทุกคนคะ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ คุณจะรู้ว่าการมีเสน่ห์มันเป็นเรื่องของ mindset ด้วย เราจะมาเจาะลึกถึงรหัสลับของการวางตัวของคนมีเสน่ห์ เป็นสิ่งที่พวกเขาอาจจะไม่เคยบอกคุณหรือไม่เคยบอกใคร แต่คุณสามารถรู้แล้วนำไปปรับใช้ได้เลย เพื่อเพิ่มพลังเสน่ห์ดึงดูดในตัวคุณนะคะ นี่คือ 7 ข้อเกี่ยวข้องกับการวางตัวของคนมีเสน่ห์ เขาได้ทำสิ่งเหล่านี้จนเป็นนิสัย และมันส่งผลต่อการรับรู้ของผู้คน และผู้คนก็สัมผัสได้ถึงความมีเสน่ห์อย่างน่ามหัศจรรย์ รหัสลับข้อที่ 1 การยืนและการนั่งอย่างสง่างาม คนมีเสน่ห์เขามักจะยืนและเขาจะนั่งตัวตรง เขาจะไม่ห่อไหล่ ไม่ค่อยก้มหน้า และที่สำคัญเขาจะไม่เกร็งจนดูทื่อ พวกเขาจะดูผ่อนคลายแต่สง่างาม การยืนตัวตรง การไหล่ผาย การหลังตรง การอกผายเล็กน้อย ข้างขนานกับพื้นไม่ยื่นคอ แม้กระทั่งการนั่ง เขาก็นั่งเต็มก้น หลังตรง พิงพนักได้ตามสบาย เท้าวางราบกับพื้นหรือไขว่ห้างอย่างสุภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูสถานการณ์ด้วยนะคะ ทำไมการที่เป็นตัวของตัวเองถึงดูมีเสน่ห์ เพราะมันเป็นท่าทางที่สื่อถึงความมั่นใจ ความสงบ และการให้เกียรติผู้อื่นด้วย หากคุณอยากจะทำและนำวิธีการเหล่านี้ไปใช้ ลองฝึกยืนหน้ากระจก สังเกตท่าทางของตัวคุณเอง แล้วก็ลองปรับให้เป็นธรรมชาติมากขึ้น ลองนึกว่าหากคุณอยู่ในท่ามกลางผู้คนมากมาย การวางตัวแบบนั้นจะเป็นที่น่าพอใจหรือประทับใจหรือไม่ และที่สำคัญตัวคุณเองจะรู้สึกมั่นใจ เพราะคุณเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงค่ะ รหัสลับข้อที่ 2 การสบตาที่จริงใจและเหมาะสม คนมีเสน่ห์เขาจะสบตาคู่สนทนาอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่จ้องตาจนอึดอัด ไม่ใช่หลบตาจนดูไม่มั่นใจ พวกเขาจะสบตาประมาณ 60-70% เวลาสนทนา โดยเฉพาะเมื่อคู่สนทนากำลังพูด การสบตาแสดงออกถึงความจริงใจ ความใส่ใจ ความมั่นใจ และก็ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคุณกำลังให้ความสำคัญกับเขาจริงๆ การสบตาหากคุณไม่คุ้นเคย ให้คุณเริ่มต้นจากช่วงเวลาสั้นๆ แล้วค่อยๆเพิ่มเวลามากขึ้น ไม่ใช่สบตาแบบจ้องเขม็งนะคะ สบตาเป็นระยะเวลาที่คุณฟังคู่สนทนา และพยักหน้าเล็กน้อยเพื่อรับรู้รับทราบในสิ่งที่คุณฟังเขาพูดอยู่ค่ะ รหัสลับข้อที่ 3 การใช้รอยยิ้มที่อบอุ่นและจริงใจ รอยยิ้มเป็นภาษาสากลที่ทรงพลังที่สุด คนมีเสน่ห์เขาจะยิ้มอย่างจริงใจ เขาไม่ได้แค่ยิ้มด้วยริมฝีปาก แต่เขาจะยิ้มด้วยดวงตาด้วย ซึ่งบ่งบอกว่ายิ้มนั้นมันมาจากใจ ไม่ใช่แค่แกล้งยิ้ม หรือไม่ใช่แค่การยิ้มตามมารยาทค่ะ ทำไมรอยยิ้มถึงทำให้คนเรามีเสน่ห์ได้ เพราะว่ารอยยิ้มที่จริงใจ สามารถทลายกำแพงแล้วก็สร้างความเชื่อมโยงของผู้อื่น บางคนอาจจะยังไม่รู้จักกันตั้งแต่เริ่มต้น ยังไม่ได้พูดคุยกันด้วยซ้ำ แต่การยิ้มให้กันทำให้รู้สึกว่ามันได้ทลายกำแพง และทำให้เรากล้าที่จะเข้าหาคนคนนั้นมากขึ้น สบายใจมากขึ้น ดังนั้นหากคุณทำไม่ได้ ก็ลองฝึกยิ้มผ่านหน้ากระจก ให้รอยยิ้มของคุณยิ้มทั้งริมฝีปากและดวงตา เมื่อเจอใครหากยังไม่ได้ทักทาย ลองยิ้มก่อนแล้วค่อยทักทายนะคะ รหัสลับข้อที่ 4 การเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลและควบคุมได้ คนมีเสน่ห์เขาจะเคลื่อนไหวอย่างนุ่มนวล มีจังหวะ ไม่เร่งรีบ ไม่กระโชกโฮกฮาก หรือไม่ได้ทำท่าทางที่ดูตื่นเต้นหรือดูประหม่าจนเกินไป การเคลื่อนไหวของเขาควบคุมได้ มันสะท้อนถึงความสงบและความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการยืน การเดิน การทักทายผู้อื่น ทุกอย่างมันจะดูเป็นธรรมชาติแต่มันดูสง่างาม การที่คุณเคลื่อนไหวแบบนุ่มนวล มันจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย บรรยากาศรอบข้างก็จะดูดีขึ้น และคุณเองก็จะดูเป็นคนมีวุฒิภาวะค่ะ คุณสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณได้เลย รหัสลับข้อที่ 5 การใช้มืออย่างมีจุดประสงค์ การที่คุณพูดจาหรือการสื่อสาร หากคุณใช้มือไม้ในการประกอบ มันก็จะสามารถสื่อสารได้เยอะมากขึ้น คนมีเสน่ห์เขาจะใช้มือในการประกอบการพูดอย่างเหมาะสม ไม่ได้ใช้จนมากเกินไปจนดูวุ่นวาย แต่ก็ไม่น้อยเกินไปจนดูไม่มีชีวิตชีวานะคะ การใช้มือที่เปิดเผยและมีจุดประสงค์ อย่างเช่นผายมือเมื่อคุณอธิบาย มันก็จะแสดงออกถึงความมั่นใจและความเปิดเผยค่ะ การใช้มือที่เหมาะสม ช่วยให้การสื่อสารมันมีพลัง ทำให้คุณดูน่าเชื่อถือยิ่งขึ้น หลีกเลี่ยงการกอดอกหรือว่าการซ่อนมือไว้ในกระเป๋าตลอดเวลา เพราะสิ่งเหล่านั้นมันทำให้คุณดูลึกลับ ดูคุณไม่เปิดใจ และก็ดูคุณทำในสิ่งที่มันไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ รหัสลับข้อที่ 6 การรักษาระยะห่างส่วนตัว คนมีเสน่ห์เขาจะเข้าใจเรื่องของระยะห่างส่วนตัวของผู้คนค่ะ พวกเขาจะไม่ยืนชิดเกินไป พวกเขาจะไม่ยืนค้ำหัว พวกเขาจะไม่ทำให้คู่สนทนารู้สึกอึดอัด พวกเขาจะเคารพพื้นที่ส่วนตัวของผู้อื่น การเคารพพื้นที่ส่วนตัว มันแสดงถึงการให้เกียรติ การเข้าใจผู้อื่น การทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจและปลอดภัยค่ะ คุณลองสังเกตปฏิกิริยาของคู่สนทนาคุณก็ได้ หากคู่สนทนาของคุณถอยห่างออกไป แสดงว่าเขารู้สึกอึดอัด นั่นหมายถึงคุณอาจจะยืนใกล้เขาจนเกินไป ในวัฒนธรรมไทย หากจะยืนให้ห่างแบบเหมาะสมก็ประมาณ1ช่วงแขนค่ะ หรืออาจจะมากกว่านั้นเล็กน้อยก็เป็นระยะที่เหมาะสม ดูตามสถานการณ์ได้เลยนะคะ รหัสลับข้อที่ 7 การแต่งกายที่เหมาะสมและสะอาดสะอ้าน แม้จะฟังดูเป็นเรื่องภายนอก แต่การแต่งกายก็เป็นส่วนหนึ่งของการวางตัวนะคะ คนที่เขามีเสน่ห์เขาจะแต่งกายได้เหมาะสมกับกาลเทศะ สะอาดสะอ้าน แล้วก็ดูเรียบร้อยเสมอ ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องแต่งตัวด้วยของหรูหราราคาแพง แต่คุณต้องแต่งตัวให้ดูดี การแต่งกายที่ดีจะแสดงว่าคุณเคารพสถานที่ คุณเคารพผู้อื่น และคุณก็ดูแลตัวเอง สะท้อนถึงการมีวินัยและความมั่นใจ และที่สำคัญ การแต่งกายดีนั่นคือคุณให้เกียรติตัวเองค่ะ การเลือกเสื้อผ้าก็เลือกให้เหมาะสมกับตัวเอง เหมาะสมกับกิจกรรมที่คุณกำลังไปทำ เหมาะสมกับผู้คนที่คุณกำลังไปพบ เหมาะสมกับสถานที่ เอาให้ถูกกาลเทศะ แต่ก็ต้องดูดีนะคะ ทุกคนคะ คุณจะเห็นแล้วว่าการวางตัวที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นได้แค่ชั่วข้ามคืน แต่มันคือสิ่งที่คุณต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง และมันจะพัฒนาไปพร้อมกับการพัฒนาโลกภายในกับโลกภายนอก และถ้าคุณอยากเริ่มฝึกฝนตอนนี้ เคล็ดลับต่อไปนี้จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 1 เริ่มต้นจากโลกภายใน เริ่มรักตัวเอง แล้วคุณจะสร้างความมั่นใจได้แบบเป็นธรรมชาติ รากฐานของการวางตัวที่มีความสำคัญ หรือรากฐานของความมั่นใจมันมาจากภายในนะคะ เมื่อคุณรักคุณเคารพตัวเอง คุณจะยืนอย่างสง่าโดยอัตโนมัติ และคุณก็ต้องฝึกเห็นคุณค่าในตัวเอง ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เพื่อเพิ่มความสามารถค่ะ ข้อที่ 2 สังเกตและเลียนแบบ การสังเกตคนรอบข้างที่เขามีเสน่ห์ หรือคุณชื่นชมว่าเขาวางตัวยังไง ทำไมท่าทางเขาน่าดึงดูด แล้วคุณลองนำสิ่งนั้นมาปรับใช้ ค่อยๆทำตาม คุณเองก็จะกลายเป็นคนมีเสน่ห์แบบคนต้นแบบที่คุณคิดว่าคุณอยากจะเป็นได้เช่นเดียวกัน ข้อที่ 3 ฝึกฝนหน้ากระจก การฝึกฝนหน้ากระจกจะช่วยให้คุณเห็น และคุณจะสะท้อนมุมมองที่คุณเป็นตัวของตัวเอง ที่สำคัญคุณฝึกอยู่ตนเองกับตัวของคุณเอง คุณจะทำได้อย่างสง่างามและเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องเขินใคร ไม่ต้องอายใคร และฝึกจนคล่อง คุณก็จะทำมันได้อย่างเป็นธรรมชาติเองค่ะ ข้อที่ 4 ถ้าเกิดว่าฝึกหน้ากระจกแล้ว ยังไม่มั่นใจว่าคุณจะทำมันออกมาได้ดีไหม การที่คุณเอาโทรศัพท์มือถือมากดบันทึกวิดีโอตัวเอง เพื่อจะได้ดูสิ่งต่างๆ คุณก็จะเห็นบุคลิกของคุณมากยิ่งขึ้น วิธีนี้แรกๆอาจจะดูเขินๆหน่อยนะคะ แต่เชื่อเถอะค่ะว่ามันได้ผลดีมาก การที่คุณบันทึกวิดีโอ คุณจะเห็นตัวเองทุกท่วงท่าข้างหน้าข้างหลัง คุณจะเห็นกริยาท่าทาง ภาษากายของคุณได้ในทุกสถานการณ์ มันจะทำให้คุณรู้ว่าคุณจะต้องปรับปรุงตรงไหน ลองอัดคลิปวิดีโอตัวเองขณะกำลังพูด หรือขณะกำลังทำกิจกรรม แล้วลองเปิดวิเคราะห์ตัวเองดูนะคะ ว่าอ้อจริงๆแล้วเวลาเดินเราเดินแบบนี้หรอ เวลาที่เรานั่งมันเป็นแบบนี้เอง เวลาที่เราไม่เห็นตัวเองแต่คนอื่นเห็นเราจากข้างหลังเป็นลักษณะแบบนี้ คุณก็จะสามารถเห็นอิริยาบถของตัวเองได้อย่างชัดเจนค่ะ ข้อที่ 5 ขอคำแนะนำจากคนสนิทหรือคนใกล้ตัว คนรอบข้างจะเห็นในสิ่งที่คุณไม่เห็น คุณอาจจะขอคำแนะนำจากเพื่อนสนิท หรือคนในครอบครัวที่คุณไว้วางใจ ให้เขาช่วยติชมเรื่องของการวางตัวของคุณก็ได้ และก็พูดคุยกันแบบตรงไปตรงมา ไม่ต้องจริงจังซีเรียสมาก เอาถามแบบให้ได้คำตอบ ถ้าเกิดว่าคำตอบนั้นมันเป็นสิ่งที่คุณต้องปรับปรุงแก้ไข คุณก็นำมาทำได้ แต่ถ้าคำตอบนั้นมันบั่นทอนกำลังใจของคุณ ก็ไม่เป็นไร ถือซะว่าพูดคุยเพื่อให้ได้มุมมองในแบบของเขานะคะ ข้อที่ 6 ฝึกสติและอยู่กับปัจจุบันในทุกสถานการณ์ เมื่อคุณมีสติคุณอยู่กับปัจจุบัน คุณจะควบคุมท่าทางและปฏิกิริยาของคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตอบสนองต่อสถานการณ์ การพูดคุย การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น การที่เรามีสติ มีความสงบ หายใจลึกๆ ก่อนที่คุณจะเข้าสู่ สิ่งที่คุณจะทำให้คุณตื่นเต้น เมื่อคุณจดจ่อกับสถานการณ์ จดจ่อกับลมหายใจ คุณจะทำมันออกมาได้เป็นอย่างดี คุณจะพูดคุยต่อที่สาธารณะ คุณจะพูดคุยกับคนตรงหน้า หรือคุณจะทำสิ่งที่คุณทำได้อย่างมั่นใจและออกมาดีค่ะ ทุกคนคะ คุณจะเห็นแล้วว่าการวางตัวที่ดีมันคือหนึ่งในรหัสลับที่สำคัญที่สุดของคนมีเสน่ห์ มันไม่ใช่แค่การแสดงออกภายนอก แต่มันเป็นการสะท้อนถึงโลกภายในที่งดงามของคุณ เมื่อคุณฟังมาถึงตรงนี้ เมื่อคุณได้ลองฝึกฝนการวางตัวอย่างสม่ำเสมอ คุณจะไม่ได้แค่ดูดีขึ้นเท่านั้นนะคะ แต่คุณยังจะรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น มีความมั่นใจมากขึ้น และที่สำคัญที่สุด คุณจะสามารถสร้างความประทับใจที่ไม่รู้ลืม ให้กับผู้คนรอบข้าง และสิ่งนี้แหละค่ะ จะดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างเป็นธรรมชาติ จงเริ่มต้นฝึกฝนการวางตัวในแบบที่คุณเป็นตัวของตัวเอง แล้วคุณจะค้นพบว่าเสน่ห์ของตัวคุณเปล่งประกายออกมาอย่างที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนค่ะ ถ้าคลิปนี้สร้างแรงบันดาลใจและมอบแนวคิดดีๆให้กับคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องครูเก๋สเตชันไว้นะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพสูงสุดในชีวิตค่ะ ถ้ามีข้อคอมเมนต์อะไรพิมพ์เอาไว้ใต้คลิปได้เช่นเคย สวัสดีค่ะ